โอเคเป็นไงบ้างส่วนส่วนตัวกับเรื่องแผล
ก็คือแผลก็คือแบบเนียนมากแล้วก็เล็กมากค่ะ ที่นี่แปลกมากคือไม่ห้ามอะไรเลย <laughs> ทำไปปุ๊บคุณอยากจะกินอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ห้ามเลยสามารถทำได้ทุกอย่าง ห้ามอย่างเดียวคือ ห้ามนอนเยอะ <laughs> ก่อนเดิมเนี่ยจะมีตาที่ชั้นตาไม่เท่ากันนะคะ
อืมห้ามนอนเยอะ
ข้างหนึ่งมีชั้นตาสองชั้น อีกข้างหนึ่งเป็นหลบในค่ะ ก็เลยอยากจะมาทำให้มันเท่ากันแล้วก็สวยขึ้นค่ะ อันนี้คือผลลัพธ์ของสองสัปดาห์นะคะ
อืม
มีความไม่บวมเลย แล้วก็สามารถทำงานได้ปกติค่ะ เอ่อ ตอนแรกอะดูรีวิวหลายที่มาก แล้วทีนี้พอ เอ่อ เป็นคนที่กลัวเข็มใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็เลย เอ่อ ไปเห็นรีวิวของพี่ธงธงมกจกค่ะ ก็คือเขาบอกว่าไม่เจ็บเลยที่นี่ แล้วก็ เอ่อ มีการ เอ่อ เหมือนวางยาสลบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบตัดสินใจทำที่นี่เลย เพราะว่ากลัวว่าจะต้องโดนแบบจิ้มยาชาที่ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือที่นี่คือจากดูรีวิวอะค่ะ ทุกคนก็คือทำออกมาได้ธรรมชาติมาก ชั้นตาไม่สูงมากเกินไป แล้วก็ให้มันรับกับใบหน้าเราอะค่ะ ใช่ สำหรับคนที่ไม่มีชั้นตานะคะ ก็จะรู้ๆกันดีก็คือถึงเราจะแต่งตาสวยยังไงเนี่ย คือชั้นตามันก็ปิดหมด แล้วก็ตาตี่ คือกรีดตาก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือกรีดตามาก็คือมองไม่ออกอยู่ดีว่าคุณแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็สบายมากขึ้นค่ะ แต่งตาก็คือเห็นชัดเลยว่าแบบ ทา ทามานะ กรีดตามานะ มีขนตานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง ต้องบอกว่าตั้งแต่ทำไปอ่ะ คืออีกวันหนึ่งก็ไปทำงานปกติใช่ไหม คือทุกคนแบบถามมาเยอะมากแบบทำตาที่ไหน คือแบบสวยมาก คือแค่คุณทำตามาคือหน้าคุณก็เปลี่ยนแล้วอะค่ะ ใช่ ที่นี่นะคะก็จะมีการ check up ตลอด ก็คือพอคุณทำไปเนี่ยประมาณ เอ่อ ไม่ ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก็จะมีการ เอ่อ ตรวจนะคะ ตรวจแผล มาตรวจแผล มาทำแผลให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณพอคุณทำไปเนี่ยสามารถที่จะกลับมาทำแผลที่นี่ได้ สาม วัน หลังจากนั้นก็คือจะมามีการ check up ตลอดนะคะ เอ่อ อย่างของวิวอะ มาตัดไหม แล้วก็คุณหมอก็จะเช็คอีกว่าบวมช้ำมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการให้ยาทุกอย่างคือฟรีหมด สำหรับใครที่อยากจะทำตาสองชั้นนะคะ แล้วก็ศึกษามาหลายที่แล้ว อยากให้ดูรีวิวของที่นี่ค่ะ แล้วก็ดูคุณหมอหลายๆท่าน คือคุณหมอใจดีมาก ทำให้เราคือมันไม่โป๊ะ มันดูธรรมชาติ สวยใส ธรรมชาติอย่างที่คุณต้องการแน่นอน มาทำกับเรานะคะ ธีรพรค่ะ